วันดีพ่อแม่
ช่างมัน
แล้วไหน
พี่น้องวันนี้เราจะกลับมาเล่นเกม Payday 2กันนะครับวันนี้เราอยู่กับสามทหารเสือนะครับ
ครับ
<laughs> มีใครมั่งแนะนำตัวหน่อย
กับผมนะผมนายเบียวครับผมจาก channel เทนโอชูทีวีนะครับผม
อีกคนนึงอ่ะ
ผมใครก็ได้ครับผมใครก็ได้ผมเป็นผีไม่มี โลงอยู่แล้วครับ
ไม่มีหัว
โอเคครับมาวันนี้เรามาเล่น Payday กันดีกว่า stealth ด่าน normal
แบบกระจอกกระจอกนะครับผมซึ่งเราเลเวล
เป็นการ
อีฟามี่เราอีฟามี่กันแล้วอะ
stealth Jewelry Store แบบกวนตีน
อ๋อเพื่อ
ไม่ได้กวนตีนหรอกเล่นธรรมดา
พวกเรานี่อีฟามี่แล้วอะ
เรามา stealth ให้เผื่อคนมือใหม่เขาฝึกเล่นกันไงให้เขารู้วิธี stealth
โอ้ stealth ถูกวิธีครับ
ผมไปหลังร้านนะเฮ้ย
หลังร้าน
ยามสวัสดี Hello it's me
stealth ถูกวิธีครับผมเราต้องหยิบ Barrett ขึ้นมาจากบนฟ้าครับผมแล้วเราต้องส่องไปที่กระจกหน้าร้านนะผมแล้วเหนี่ยวไกอะเนี่ย
เราเจอยามก็ต้องยิงสิรอใครมาตัดริบบิ้นอ่ะอย่างเงี้ย
มีเลเซอร์ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ยิงแม่ง
ไอ้หยิบเลย
มันจะมียามอีกตัวหนึ่ง
ไอ้ โหลครับโหลโหลโหล
ตอบเลยตอบเลยเดี๋ยว
แล้ว
ผมจะช็อตมัน
เอ้ย
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวตอบตัวนี้ให้
บาโวบาโวบาโวโตโต
ครับ ตอบรออยู่ครับ
เราจะเคลียร์มีร้านไส้กรอกข้างหน้าเราจะเคลียร์หรือไม่ค่าคุณโตสั่งยิงให้ไหม
จะทำอะไรกับร้านไส้กรอก
บิวเล็ง sniper ไว้เลย
จะทำอะไรกับร้านไส้กรอก
บิวเอา sniper เล็งโจร
ร้านไส้กรอกนะ เฮ้ยใครสังเกตใครสงสัยนึกว่าส่งคุย
เอ้ยมัน นี่แค่การล้อเล่น มันยังไม่เอาจริงเพื่อน นายยังมีโอกาส
คือ
ใช่
โตได้จะให้ยิงไหมร้านไอ้ร้านไส้กรอกให้ยิงไหม
นายมี
ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนอันเลย
ยิงทำไมร้านไส้กรอก
เออ
จะทำอะไร จะปล้นไส้กรอกเขากินไงวะ
ใช่ครับ
<laughs> บ้านจนขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย โอเคไอ้เจ้าชาวบ้านมันยังเห็นอุ้ย
จะกินจะยิงคนทำแมวอะไร
เราจะไม่เตล
มันราคาคนอีกโอ้
การเตลด่านแรกของพวกเราถุย <laughs> มันไม่ใช่แล้วเรื่องจริง มันคือเรื่องโกหก
ก็ดูเลเวลของแต่ละคนดิดูไอ้นั่นดิโอ้โห
อ่อน
จะอินฟาร์มหมีจะอินฟาร์มหมีอยู่แล้วแต่ไม่
ไอ้บิวอะเวล79อะไรโอ้ยอ่อน
เออผมนิ่ง
เวล79อ่อนนะ
ปะเก็บของเสร็จแล้วใช่ไหมได้เวลาบุกผมจะแปะ ECM
เดี๋ยวอย่าพึ่งขอ
บิวบิว
พอไหมเนี่ยและ
ดูก่อน
บิวบิวบิวเล็งตำรวจไว้ก่อนนะกล้าจำ
เออ
กล้าเดี๋ยวเอาสายเคเบิล
เร็วๆบุกเลยผมเจาะดิวแล้ว
ได้ ลุยเลยดีกว่า
วางไว้เลย
แปะแล้วแปะแล้วแปะ
ปาลุย ไม่ต้องกล้า มาสั่ง
แปะทำกันทำไม
กล้าสั่งคน
พร้อมนะ
โอเค
บิวยิงตำรวจบิวยิงตำรวจตรงนั้นให้ตายหมด
ยืนทำแมวอะไรล่ะ
โอเค
แล้วทำไมกูถือทำไมกูเอาไฟมาวะเนี่ย
กล้าเอาที่มัดมือมาก่อนนะถ้ามัดไม่พอก็ยิงทิ้ง
เดี๋ยวคือข้างนอกมันเห็นบิว
บิวฆ่าดิ รอใครตัดริบบิ้น
ทิ้งให้หมดเลย
เอากระสุนหมดเฮีย ข้ามแล้วไง เอาอย่างนี้ว่ะ
พลาดไม่พลาดกูแปะ
โอ้ยชิบหายชิบหายไม่น่าเล่นเลยกูเอาใหม่ใหม่ใหม่
ไอ้บิวเอ้ย
เอ้ยบิวเอ้ย
ก็บอกว่าผมไม่ชอบการเต้ว
งานไหนก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเราแค่ให้นายนี่เอาปืนยิง
ให้
แค่ให้
ตำรวจพอ
ช่วยเราเนี่ย
ยิงคนที่เห็น
เออ
อันนี้เล่นดีกว่า
ใครเห็นยิงทิ้งไปเถอะ
ใครเห็นกูอีกวะ
เออ
มีแล้วมั้งมีแล้วมั้งมีแล้วมั้ง
เอานะใครเห็นอีกวะ
เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันไม่เห็น
ไปแล้วไปแล้ว
โอเค
ยิง
มีแล้ว จบ
โอเค เอาของให้หมด โอเคเก็บของ
กระสุนทำไมกระสุน
อะไร
ไอ้ทำไมกระสุนไม่ใช่สาม
แค่นี้ทำไม่พอใจโดดฆ่าตัวตายเหรอบิว
เออ
ไม่ใช่ไม่พอใจเพื่อนเราแกล้งกระโดดลงมาเองอะ
ใช่
เราเล่นมันพลาดจริง
ค
ไฟเองใช่ไหม
ๆมันพลาดจริงๆเรานึกว่าเราไม่ได้ยิงโดนแล้วเมื่อกี้นี้
ลิปนี้เราแค่ stealth แบบเล่นๆไม่ได้เอาจริงนะครับถ่ายเอาไว้ให้
เร็วกันแบบ เร็วความเร็ว
เอาไว้ให้คนมือใหม่ดูกันไงว่าเขา stealth กันยังไงกัน
ใช่ครับผมแล้ววิธี
ความ
ใช่
ดูวิธีก็ต้อง
การ stealth ที่แท้จริง
ใช่เดี๋ยวคลิปหน้า
แต่วิธีที่แท้จริงครับผมเราต้องหยิบ RPG ขึ้นมานะครับผมอย่าเชื่อพวกเขานะ
เดี๋ยว ในคลิปนี้เราจะไม่สอนแค่การ
เดี๋ยว
stealth jewelry เราจะสอนการ stealth car shop
ถุย
เอ๊ะไม่เอาไม่มีทางไม่มีทางดาวคาช็อปอย่ามีทาง
car shop ตบ คลิปต่อไปเราจะไป stealth ได้ car shop กันนะครับ
จะเอาจริงเลยวะ
เอาจริงครับ
เป็นด่านที่ stealth ง่ายแต่
งั้นผมขับรถเองดีกว่ารอบนี้ไม่เอาแล้ว ไม่ขับนี่รอบนี้ขับรถเองดีกว่า
แต่สำหรับผมคิดนะ ไปกันให้หมดทุกคนเอาไปทุกคัน
ไม่ไหวหรอวะ
คันไม่ไหว
คือเนื่องจาก
ป้าไปไหนสิคัน
car shop ยังใครจะขับเป็นคนแรกล่ะแล้วผมขับตาม
ขอบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่านี่แค่
เดี๋ยวลื ม
stealth กันเล่นๆนะครับเอาไว้ให้มือใหม่ดูต่อไปของจริง เนอะ
ของจะจริงขนาดนี้เหรอไม่รู้ก่อนอื่นครับผม
ของจริง ของจริงพวกเราต้อง
ก่อนที่
overkill dead with น่าโหดปะล่ะ
โอ้ยคิวผมก็ตายนะ
สวัสดีครับพี่น้องคุณโตผมมีอะไรมาฝาก
โอ้ยไม่เอาระเบิดกูไม่ชอบอุ้ย
โตผมมีอะไรมาฝากยังมีอีกคุณโตนี่โตยังมีอีก
ทำไมผมรู้สึกว่าบอทตัวสูงจังวะ
อุ้ยอุ้ยใครอยากมีตัวกวนประสาทก็ add ไปได้เลยครับตัวนี้
อย่าคิดมาแอปนี่แค่ชื่อนี่มันชื่อแบ็คกิ้งบาร์นะเพื่อนอย่ามายุ่งนะครับชื่อ
BKB
BKB และ
นี้
เดี๋ยวนะคะ
add เลยตัวกวนประสาทอันดับหนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่ตัวกุมตาตัวพาซวย
เออนั่นไง
ใครแอดมารับหมดใช่ไหมบิว
สารภาพเองเลย ใช่ครับใครแอปมาผมรับหมดครับผมแล้วก็พาแล้วก็ใครพอ
อยากรู้มันต่อยพวกเดียวกันใช่ไหมเนี่ยบิวมานี่ดิ
ใช่ ถ้าเกิด
นะ
add มาก็กดคำว่าสแปมได้นะไม่ว่ากัน สแปม
สแปมสี
อย่าโกรธกันนะเพื่อนเราเล่น
ใครที่ กดตามจริงนี่ผมนี่ร้องไห้นะผมอย่าเชื่อเขานะเราสงสารผมหน่อยก็ยังดีนะฮะ
เอ้ยไม่ต้องรอไหมเราไปกันเลยดีกว่าไม่เอามันนาน
ไม่เอาอะรอเถอะไหนๆก็จอดแล้วนี่
ต้องชนะ ไหนๆก็เจาะแล้วเอาให้มันจบไปเลยให้มันได้ตังค์สักนิดนึงไม่ได้ตังค์นานแล้ว
ก็จอด ไอ้
โห
ต้าออกไปเอาสายที่ออกเอา C4 ทีดิ C4
ฮะ
ออกเอา C4 ดิ C4 ตอนเล่น
อะไรนะ
ตาหน้าไปด่านขาช็อปใช่ไหม
ตาหน้าด่านคาช็อปก็ล่ะ จะได้เป็นการเตลแบบโคตรจริงจังไม่ต้องคลิปหน้าแล้วนี่แหละ
ได้ครับ ใช่ มันต้อง stealth กันอย่างจริงจังโห
ว้าว
เล่นเล่นกัน
ผมไม่เข้าใจว่า
โอ้ยค
ไม่ได้ เล่นเล่นไม่ได้
นที่ stealth car shop เก่งที่สุดอะมีคนเดียว
ใคร
อะไรวะ
ใครเตียวเก่ง
ใครก็ไม่รู้อ่ะ
อ่ะใครเตียวเก่งสุดรายงานตัวมาแต่เราไม่เก่งชัวร์
ใครก็ไม่รู้อ่ะ
เราไม่เก่งไม่ใช่คาชอบบอกผมเคยเล่นแล้วเว้ยเล่นมาแล้ว13รอบ ผ่านแค่3รอบพอใจไหม
สามรอบที่เล่นกับเราสองรอบใช่ไหมอีกรอบหนึ่งนายเล่นกับของเล่น
เจ็ด ไอ้รอบอันนั้นนับรอบกับคุณฟ้าไม่ใช่รอบที่เล่นกับคุณครับ
โอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยไอ้ตู้
อ๋อ ที่จริงไปเลยก็ได้ไม่ต้องรอหรอก
ที่จริงนะเอาไอ้
เอาไปกันเลยไปกันเลยก็ได้มันไหนไหนไหนแล้วก็ช่างมันเถอะเออ
เดี๋ยวแต่ตู้มันจะเสร็จแล้วนะ
อ่ะก็ได้รอก็ได้รอก็ได้พวกมึงห
เอายังไง
ลายใจกันจังวะ
หายใจ
เป็นคนหลายใจ
คนร้องเพลงมันต้องเจอดี
เอ้ยใจเย็นใจเย็น ฝากขอปรับ option ก่อนดิ
ยิงเพื่อนเดียวกันได้ไหมน่ะยิงพวกเดียวกันได้ปะ
มันประเด็นมันยิงไม่ได้ไงถ้ายิงได้กูยิงไปนานแล้วไง
ถ้ายิงได้กูยิงบิวดาบไปแล้วเนี่ย
เออยิงให้ดับเลยอะ
ใจเย็น
จับแบบแล้วก็ชุบขึ้นมาแล้วค่อยยิงอีกรอบ
เราเพื่อนกันมานานนะเพื่อนนายทำไมนายคิดชั่วเราแบบเนี้ย อ่ะ
อ่ะ ใครเพื่อนมึง
เครื่อง
อยากจะร้องไห้
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราโชคร้ายมากถ้าเราพกระเบิดมาเราจะปาใส่เขาครับ
หนึ่ง
มันน่าเสียดายคือเราเอามาผิดอย่าง
สอง
ตรงที่เราดึงดาวครับ
เออ
เอา 10เย่
ปะ
อ่ะโดอีกแล้วโดนโดตลอดเลย
ผมเก่ง
โอ้รีบ
อุ้ยติดประตูไอ้เหี้ย
จะบอกให้ว่าไอคนที่สร้างด่านเนี่ยมันไม่มีตังค์จะสร้างด่านอะไรเล่นอยู่แล้ว
เออใช่ ปากลับบ้านกันดีกว่าครับ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ตายเฉย
ถ้าเกิดคุณ
เอ้ยอยาก เอ้ยกูไม่เคยขึ้นไปข้างบนเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นแบบนี้มาแล้วก่อน
ปะ โอเค
เอาขึ้นไปดูขึ้นไปดูก่อนขึ้นไปดูก่อนขึ้นไปดูก่อนก็ได้ขึ้นไปดูก่อนก็ได้
เย่สนุกสนุกจริงๆ
ไหนๆเราก็ ไหนๆเราก็ชนะละ
เออ <laughs> อย่าตายหมดเลยกัน
เฮ้ยบิว รอรับนะ
เออบิวเราแล้ว
เดี๋ยวเว้ย
I believe I can fly วู้
1 2 3 4
หลังคารถอีกแล้วกู
บิวรับ <laughs> มารับกูด้วย
บิว
1 1 1 1
เอาไอ้กา
ไอ้บิว
มันบัก
เอาไปเอาไหนวะ
ไม่ได้บั๊กอยู่บนหลังคาเนี่ย
เฮ้ยบักกูช่วยไม่ได้กูขอช่วยมันก่อน
ใช่มาช่วยเจ้า
เฮ้ยไปช่วยกูก่อนกูเหลือ 18 วิ
มันลอยฟ้าแท็กรูปกูต่อแท็กรูปต่อแท็กรูปกูต่อแท็กรูปเลยแท็กรูปเร็วแท็กรูปเร็วแท็กรูปเร็วเร็วแล้วบอกทางมาแล้วบอกทางโอเวอร์คิวด้วยว่ามันบักได้เพื่อนโอเค
<laughs> บัก
เพื่อน
<laughs> กลับบ้านกันดีกว่าไอ้ยกลับได้กลับได้กลับได้บิวกลับกัน
ลูกไอ้
ช่วยกูก่อน5 4เร็วๆบิว นั่นแหละ
ขังเวอร์
ไอ้นั่นแหละเออขอจบคลิปไปก่อน
เรียตายบนหลังคารถ
ขอจบคลิปไปก่อนนะครับสวัสดีครับ